แยกเข้าบอก
โอเคอ่ะ แนะนำตัว
นี่
จากวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารครับ
นี่มาไหน ลุง
อะไร
อะไร
ไม่มีคนถ่ายรูปเลยอ่ะบอยถ่ายรูปหน่อย นี่ นี่ หลวงพ่อครับ ท่านสุคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โอ้
นี่ดูแลเรื่องที่โดยเฉพาะเลยหลวงพ่อ
จะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับพ่อ ได้แน่นอนครับพ่อครับ
เพราะฉะนั้น ไปปลูกป่าที่ ชัยภูมิ
ครับเห็นภาพอยู่ครับพ่อ
เอาสบายเลย
เก็บภาพเลยช่างภาพเรา
นี่หมอ
หมอชันวิทย์ไม่ได้หมอชันวิทย์
เจ้าหน้าจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับพ่อ
ที่จะให้ที่800 ถึง1,000 ไร่ โอ้เขาคอย อยู่สูงกว่า
วัดพระธาตุผาแก้ว
อะไรนะ
วัดพระธาตุผาแก้ว
แก้วเนี่ยต้องได้ของราชสูงสวยกว่า
เป็นที่สวยผาหินตัดเขาเรียกผาหินตัด
ครับถวาย พอทำตรงนี้ครับมหาหวานพ่อ พ่อได้ครับ
มีใครนี่
อันนี้ของไอ้พระครูธรรมสุนทรครับผมฐานะเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ครับวัดพระวรราชาครับมาเป็นไอ้กองหน้าของพระเดชครับ นี่ทั้งหมดนี่ครับ อันนี้พระครูแพทย์พระครูอะไรวะ
ที่ในตอน
อันนี้น้ำคือน้ำพุทธมนต์จากสระ แต่ละที่แต่ละที่นะครับเป็นน้ำ ศักดิ์สิทธิ์แต่ละ
มีของถอยทุกอย่าง
มีครับผมสบายกระเป๋าครับพ่อครับ
อ๋อเมื่อกี้ถามถึงอยู่
ติดอยู่ข้างล่างค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
โอเค บอกคุณหญิงเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเอ๊ะคุณ
นัดกันบ่าย 2:30 วันนี้
จะโทรศัพท์ไม่รู้หาโทรศัพท์ไม่เจอ
เจ้าซองไหม
โอเค เราย่ำมาเลยเนี่ยเราย่ำมา
ถวายอย่างเงี้ยนะคะ
หมอชาลิตไปเลย
เขาไปเอาซองค่ะเขาไปหยิบซอง
ถวายซองอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวหนูเอาถาดให้แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ทาน
วางตรงนี้เลยครับหลวงพ่อจะรีบไปที่วัด
รายการเราไปไหนท่านไปด้วย
ตรงนี้เลยครับวาง
เกตค่ะเกต คุณหญิงสุจิตาฝาก
แต่นี่ครับ
แป๊บนึง
ยอด
แม่หันหน้ามา
ยอด
ส่งภาษาฝรั่งเศสได้
นี่
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวรบกวนถ่ายให้หน่อย กด ต้องกดครับ มันต้องกด
จะพามาหา
หมอสเวตไปดีครับ
เอาเงินเลย